อย่าลืมกดซับให้กูด้วยนะไอ้สัส
โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆมิตรรักชาว อาร์ วี ทุกคนอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้อยู่ผม เอ ดี เอ อีกแล้วนะครับผมเออ วันนี้มาเล่น Keera นะครับผม mage ป่าสุดแอคสุดตึงนะครับผมตัวละลายแทงนะเออก็ ผมไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่แล้วสำหรับ Keera นะแต่ก็พอเล่นได้อยู่เออจัดไป ตอนนี้ก็ ชิวๆครับน้องๆเออฝั่งนู้นเป็นสอง carry ด้วยนะจริงๆผมหยิบมาแก้โจ๊กแหละแต่ไวโอมันหยิบมาทำไมไม่รู้มันหยิบเป็น offlane เฉย โอเคครับผมเราก็ฟาร์มไปก่อนในช่วงต้นเกมนะเดี๋ยวผมไปแท็กกลางแป๊บนึงนะครับ mage เขาเดินมาแท็กเราก่อนนะเราก็เอ้ยเฮียรถเสียงดังกว่าไอเวน <laughs> โอเคครับ เจ้า วันนี้ผมอาจจะเสียงตื้นๆนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเราเป็นหวัดนะ เออช่วงนี้ฝนตกบ่อยแล้วผม ดูแลสักภูมิด้วยนะครับผมเอ้ยสุขภาพเยโด มีการผวนคำนิดนึงครับน้องๆเออ ตอนแรกว่า เดี๋ยวผมไปช่วยบนดีกว่านะเพราะว่าบนนี่น่าจะโดนโถมยับแล้ว คือตอนแรกว่าจะไปแท็กเลนล่างนะไปแก๊งเลนล่างหน่อยเพราะว่าฝั่งเลนล่างเป็นไวโอตัวเดียวอะมันก็น่าจะง่ายหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปเลนบนก่อนเลยนะครับน้องๆดักก่อนเผื่อมีตัวมานะเผื่อซาต้าเขาเดินแหลมนะครับเดี๋ยวเขาอาจจะเดินไปเติมบนอะไรอย่างงี้เอาเฮียซาต้าอยู่นู่นตั้งแต่เมื่อไหร่อะ เอ้า โอเคเฮ้ยเพื่อนเล่นได้ปะ วิ่งในกำแพงเราจะเป็นอมตะนะครับเอ้ยไม่ใช่อมตะมาเลย อุ้ย โจกได้นะเฮ้ย แม็กล็อกโจกปะโอเคสวย สวยครับโจกแตกนะเดี๋ยวผมเอามังกรก่อนนะครับ รีบตีนะตอนนี้เขากำลังไปนัวกันอยู่นะ โอเค เฮ้ยเฮีย โอเคครับผม ค่อยๆเล่นนะครับสำหรับ Keera นะ Keera เนี่ยเป็นตัวละครที่แบบค่อนข้างแบบกลางเกม late game เลยนะเพราะว่าตัวมันเนี่ยถ้าเราแบบต้นเกมไม่ได้ฆ่าจริงมันไม่ snowball เท่าไหร่นะครับ มันจะเล่นยากนิดนึงนะต้องพยายามมี item นะครับสำหรับ Keera นะ คือเพื่อนๆต้องขยันฟาร์มอ่ะเออเอาง่ายๆนะไม่งั้นมันไม่เกิดอ่ะโคตรอ่อน โอเคจัดไปเราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับยาวๆไม่มีอะไรมากนะ ผมจะฟาร์มให้แบบได้ดาบ Z ก่อนนะครับถ้าได้ดาบ Z นี่ก็จะเริ่มเล่นง่ายเลยนะ เพราะว่าเราจะเริ่มมี damage นะครับผม เอ้ยหายใจไม่ออกเว้ย โอเคครับซาต้าอยู่พุ่มบนนี่นะ ลากเข้าพุ่มก่อนนะครับ เอาเฮียแม็กโอเคครับ ก็กูย่ำไปดิโอ้โห มันหลบผมเฉยโอเคเฮ้ยได้นะเพื่อน สวยนะแม็กล็อกด้วย อ่ะบินไม่ขึ้นอย่างนี้โดนผมมาเลยโอเคได้ score kill มาตัวหนึ่งแล้วครับ สวยงามตามท้องพระโรงนี่โอเคเฮ้ย โอ้โหเอาเดเอาเดอุ้ยอุ้ยอุ้ยสะดุ้งนะ ต้นไม้ก็ต้นไม้นะครับผม ตายเหมือนกันนะครับน้องชาย <laughs> แตกไป สองตัวนะเมื่อกี้ได้ assist มาหมดนะครับผมแล้วก็ได้ฆ่ามาตัวหนึ่งด้วยนะ ถือว่าแจ๋ว เออ หายใจไม่ออกนะ ผมอยากไป gank เลนล่างนะแต่แบบไบโอมันไม่ค่อยโผล่ตัวเท่าไหร่นะผมก็เลยแบบตัดสินใจยากนะพอจะไปเอาจะไปเอาไอเลนอื่นก็เสือกโผล่แล้วนะครับ โอเค โอ้ไม่ได้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยานเหี้ย มาเด นี่ไง <laughs> ยากหน่อยน้องโอเคครับเดี๋ยวเราสวนนะ ก็ยำไปเด อุ้ยอุ้ยท่าสอง นี่ครับท่าสองเป็นอมตะนะทุกคน โอเค แม็กใส่เลยสวย แตก แตกไปหนึ่งครับ มาเลยโอเคสวยได้มาสองตัว จัดไปครับผม score kill มาสามแล้วนะถือว่ามาดีนะครับผมสำหรับการเล่น Keera เนี่ย Keera นี่ไม่จำเป็นต้องกลับบ้านบ่อยนะเพราะว่า skill passive มันดูดเลือดนะครับผมเออเวลาเราใช้ skill ใส่พวก creep หรืออะไรเงี้ยมันจะดูดเลือดนะ เนี่ยเห็นไหม ชิลๆสบายๆครับผม โอเคเดี๋ยวไปเอาโจ๊กเกอร์ก่อนนะ อยู่คนเดียวด้วยดิเราอะ หวานเจี๊ยบครับน้องเฮ้ย เฮีย ก็มาเดโอเค ยำไปเลยครับ นี่แตกไปโอเคครับตอนนี้เราเอาพลังแฝงโล่มานะ เพราะว่าโจ๊กเกอร์นี่ก็มีโอกาสสวนเราได้อยู่ง่ายๆนะครับผม ผมจริงๆผมเอามาแก้โจ๊กกันแหละนะครับแต่ว่า offlane แม่งก็เสือกหยิบเป็นไวโอเลตมานะครับมันก็เลย ดูเออเออไปนิดนึงอะน้องชาย โอเคครับผมเราก็ฟาร์มไปยาวๆนะ โอเคน่าจะได้หยานด้วยนะ หลบนี่ดิจิตอล โอเคได้ไหมสวย แตกได้บอมบนนะครับผม สวยงามมากครับน้องๆเอ้ย สำหรับการเล่น Keera นะครับผมคือ ultimate เนี่ยมันเวลาเรากดใช้ใช่ไหมเวลาเราวิ่งทะลุกำแพงเนี่ยมันจะได้สถานะ Iron Body นะครับผมก็หรือสถานะต้าน ซี ซี นะ โอเคให้เดี๋ยวผมไปเอาโจ๊กก่อนนะเนี่ยครับต้าน ซี ซี นะจะไม่โดน ซี ซี นะครับผมมาเด ตายนะโจ๊ก คุยเฮียไบโอมาแบบอ้าวเฮียละเฮ้ยเฮียโอ้โหว่าจะสวนหน่อยนะกูแตกเอง ฟาร์มกันไปยาวๆครับน้องๆสำหรับการเล่น Keera นะไม่ต้องรีบเล่นนะผมโอเค เล่นบนให้ยีน่าเขาเคลียร์ไปนะผมก็เลยไม่ไปแท็กนะเดี๋ยวผมออกเป็น Frost Guard นะครับตอนนี้ ต้องเล่นเน้นเกาะนิดนึงนะเพราะฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นตัวที่มี damage ค่อนข้างสูงหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าเราอาจจะตายได้ง่ายๆเออต้อง save หน่อยจังหวะนี้ ไวโอโดนกูนี่ครับ แบะนี่แตกไปหนึ่งเฮ้ยเฮียโอเคอู้เกือบไม่รอด ดีนะมี skill สองน้องๆเออ สำหรับการเล่น Keera นะครับถ้าจะเล่นให้ชัวร์เนี่ยต้องเราต้องเปิด ulti ตอนที่ ulti ใกล้หมดแล้วเนี่ยเราก็ค่อยแบบโดดไป combo นะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเวลาเราโดดเข้าไปเราอาจจะต้องพยายามวิ่งหากำแพงให้ได้มากที่สุดนะครับไม่งั้น อาจจะโดนสวนตายได้เออ สำหรับการเล่น Keera อย่างของผมเนี่ยคือผมจะชอบกดท่าสองเข้าก่อนเสมอนะ จริงๆเราต้องย่ำท่าหนึ่งก่อนแหละแต่ว่าผมว่าท่าหนึ่งมันจะดูแบบ เหมือนมันง่ายไปอ่ะมันแบบเราโดดเข้าไปแบบตรงเกินอ่ะเข้าใจปะโอเค จังหวะนี้รอนะครับ อุ้ยอ้าวโดนอย่างงี้โอ้โหชิบหายแล้วกูนี่แหละโดน นี่ครับโอเคกูถอยก่อน เกือบไม่รอดนะครับน้องๆโอเคเดี๋ยวไปบนต่อ ตีมาเลยโอเคครับไบโอโดนแม็กล็อกสวย แจ่มแมวเลยครับอย่างเงี้ย โอเคไม่รอดโอ้ยเฮียมีฟิกอีกเนาะซาต้าก็ได้วะ แบะโอ้โห แรงจัดนะครับชุดเดียวเท่านั้น ก็คือย่ำทีก็แตกหมดนะสำหรับ Keera นะครับ โอเคมีตัวอยู่บนอีกตัวไหมจ้าหยานอยู่ไหมจ้าโอเคกลับบ้านไปแล้วนะ โอ้โหแต่ทีมผมไม่ค่อยทำ wave เท่าไหร่นะ เยน่าเขาเน้นดักอย่างเดียวนะครับเขาไม่ค่อยทำ wave เท่าไหร่นะครับโอเคดักนะอ้าวโจ๊ก ตาย โอเคไม่รอดนะ หายนี่ครับน้องชาย กันวงกันเวทก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับสำหรับการเจอกับ Keera นะถ้าโดนย่ำมันยังไงโอกาสตายนะค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่า Keera เนี่ยเป็นถือเป็น mage ที่ค่อนข้างละลายแท้งเลยนะเออจัดไป ก็ย่ำไปเลยครับนี่ อุ้ย โอ้ยอย่าลำนะรอ skill cooldown รีอีกทีมาเด ไอ้เชี่ยก็แตกไปดีครับน้อง จะไปเจอพี่มันจะรอดได้ยังไงล่ะครับ นี่หวานเจี๊ยบนะเออ ค่อนข้างเล่นง่ายเดี๋ยวผมเอามังกรให้ทีมนะ โอเคครับ เลี้ยวก่อนแล้วกันน้องๆโอเคครับเลนบนว่างนะเดี๋ยวไปเคลียร์ wave บนก่อนนะครับเผื่อได้ป้อมนะเออเดี๋ยวค่อยเอามังกรทีหลังนะครับผม เล่นได้นะครับผมได้ buff ด้วยนะ จัดไปครับจังหวะนี้ ได้เวลาพี่เฉิดนี่อ่ะ โอเคแตกหนึ่งนะรอ skill รีนะครับผม เฮ้ยหยานมันเอานะโอเคครับหยาน ulti น่าจะหมดแล้วนะ โอเค ulti หมดแล้ว ก็เอาแม่งเนี่ย ulti หมดแล้วฮะ มาเลย หนีไปไหนล่ะ สมัยฆ่าแม่งมานี่ครับน้อง แตกไปนะครับ โอเค เนี่ยครับผมเบื่อมากเลยนะ ทีมไม่ค่อยทำ wave ดูดิดูเลนล่างเห็นไหมคือจะเน้นบวกกันอย่างเดียว ผมบอกแล้วนะครับ จริงๆ wave อะก็ค่อนข้างสำคัญนะ ถ้าจะเล่นเอาชัวร์เนี่ยผมแนะนำทำ wave มาดีสุดนะครับ ถ้าคุณไม่ทำ wave อะเล่นยากเลยนะ โอเค อันนี้ถือว่าถือว่าแจ่มนะ ถือว่าก็อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ลบลบคำที่ผมว่าไปได้อยู่นะครับ เพราะว่าเพื่อนฆ่าหมดทีมนะ เออ แต่ถ้าเอาตามหลักจริง ๆ ถ้าเป็นเกมตึม เกมตึง เกมตึงเกมตามหรือว่าเกมแบบเฮ้ย อ้าว มาเลย เอาเลยโอ้ย ต้นไม้มานะครับ มาเลยครับ เอ้ย ก็ถ้าสำหรับเกมตึงเกมตามเนี่ย ผมแนะนำนะ ถ้าเล่นเนี่ยต้องทำ wave นะครับ ถ้าเราไม่ทำ wave เนี่ยเดี๋ยวหัวโยกเลยนะ สมมุติว่าคุณได้เปรียบอยู่ใช่ปะแต่ wave ไม่ทำโดนสวนจบบ้านแบบเออๆนะครับ wave เนี่ยค่อนข้างสำคัญมาก ผมแนะนำเวลาเล่นป่าเนี่ยเราควรเล่นตัวที่ค่อนข้างพิ้วนะ แบบมี mobility การเคลื่อนที่ค่อนข้างเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเล่นง่าย ก็เหมือนอย่าง carry ขาตายกับ carry ที่มี skill แบบ mobility การเคลื่อนที่อะไรเงี้ย มันก็จะเล่นง่ายกว่ากันนะครับ เออ ถ้าอย่างเราเล่นตัวแบบ แข็งกระด้างมาแบบเดินข้ามกำแพงไม่ได้ โดดข้ามกำแพงไม่ได้มาอย่างเงี้ย เวลาเพื่อนไม่ทำ wave เนี่ยยากแล้วนะครับ เพราะเราจะเน้นแบบบวกเน้น fight อย่างเดียวไง ถ้าเรา fight ไม่ชนะนี่ก็จบเหมือนกันนะครับ เออเล่นยากเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำ wave เนี่ยค่อนข้างสำคัญมาก เอ้ยจัดไป แต่ตอนนี้ผมผมก็งงนะ บางทีเล่น offlane บางคนเนี่ยชอบชอบชอบดักอ่ะ เออเอาง่ายๆชอบดักอ่ะ เน้นดักเน้นรอฆ่าอย่างเดียวอ่ะ ผมก็เข้าใจ feel อยู่แล้วว่าเราเออมี score kill มันก็ act เว้ย แต่ถ้าจะเล่นเอาดาวจริงๆ มันก็ต้องควรแบบไอ้ที่นี่ก็ทุบกูจังเลย <laughs> ถ้าเราจะเล่นเอาดาวจริงๆเราก็ต้องแบบ เล่นให้ชัวร์นะครับ มาเลย ตายนะ โบ๊ะนี่หายไปดิ ก็บอกแล้วพี่มันละลายแท้ง เออ <laughs> ก็สำหรับ Keera เนี่ยละลายแท้งหลายๆตัวได้ง่ายๆนะครับผมเป็น mage assassin นะ ต้องพูดอย่างนี้ไม่ใช่ mage เฉยๆ เออ นั่นแหละ ย่ำไปเลยครับโอ้ยแตกไปนะ Keera ได้ไบโอต่อ สวย โคตรสวย อุ้ย โอ้โหกดอบทัน กูไปก่อน ฝากด้วยล่ะ ไอ้แม็ก ที่ไปละ โอ้โห แม็กกูแตกนะครับ โอเค แม็กตายตามท้องเรื่อง เดี๋ยวเรากลับบ้านไปฟาร์มก่อนครับ ไป re timing เราก่อนนะ ฟ้าก็น่าจะใกล้เกิดแต่ผมเอามังกรให้เพื่อนต่อนะ จัดไป ตอนนี้เราได้เปรียบด้วยนะครับ เราก็พยายามแบบกดดันฝั่งศัตรูให้มากๆนะ เอาที่แต่มังกรน่าจะตีไม่ได้นะครับ ใกล้สิบห้านาทีด้วย ใกล้สิบสี่นาทีนะ มังกรมันรีตอนสิบสี่นาทีนะครับ พอสามสิบนี่ก็ตีไม่ทันแล้วนะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ช่วยเพื่อนก่อน ย่ำไปดิ อุ้ยอุ้ย โบะอุ้ยโอ้โห ได้อยู่นะ อ่าตายแล้วต้นไม้ รอดมั้งไอเวนโอเคสวย ก็ทำไมผมถึงชอบกระโดดท่าสองเข้าก่อนนะทุกคนคือแบบ ถ้ากด skill เท่าผมผมชอบอยู่ไกลๆไงผมเน้นแบบไม่ได้เน้นเปิดนะผมชอบแบบว่ารอจังหวะนะครับ พอรอจังหวะปุ๊บเรารอมากไปอ่ะ เหมือนเรารอมากไปแล้วแบบเราอยู่ระยะที่ไกลอะครับมันจะไม่ถึงเอานะผมก็เลยต้องชอบต่อ skill สองเข้าไปแล้วก็โดดย่ำ skill หนึ่งแล้วก็ตีตีตีนะครับ เพื่อที่จะ combo กับอ่า ultimate ด้วยโอเคเออ เฮียคือมันเราจะต้อง combo กับ ultimate นะครับเราต้องกะดีๆนะเพราะว่าเวลา ultimate เรา cooldown หมดเนี่ย ultimate เราหมดเนี่ยมันก็จะ re skill ให้เราใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ skill หนึ่ง skill สองนะเออผมก็เลยชอบแบบ รอ หลอด skill ulti ใกล้หมดนะครับแล้วก็สองหนึ่งโดดมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือผมชอบอยู่ไกลๆเอาง่ายๆชอบรอจังหวะเข้าจังหวะสองอ่ะบางทีเราเข้าไม่ทันเราก็ต้องต่อระยะด้วย skill สองนะครับโอเคจัดไปรอนะตัวบางๆมาแล้วก็เอาเอาตาย ย่ำมาเด โอ้โหมีโอบ โอเค สตาร์น่าจะต้องกลับบ้านไปเติมเลือดนะเพราะแม็กบินเข้าไปแล้วด้วยโอเคเราตี dark เลย สวย ทันนะ ทันอยู่แล้วครับน้องๆเออ ย่ำไป เอา object อย่างไวครับ สวยเลย เฮ้ย dark แห่ แห่แห่อะไรล่ะครับน้องโอเคกลับบ้านไปรีนะ เอาแม่งนี่ครับน้องชายเออโอเคครับเดี๋ยวเราเซตของรอสับนิดนึงนะตังเราค่อนข้างรวยนะสับของได้ประมาณสองชิ้นนั่นแหละ สองสามชิ้นเลยนะโอเคครับผม จัดไป ป้อมล่างน่าจะได้นะเพราะผมปล่อยมังกรไปแล้วด้วย เฮ้ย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  มาเด้ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคครับเดี๋ยวผมหลอยบ้านดีกว่านะให้เพื่อนตีล่างไปโอเคป้อมแตกหมดนะ ได้เวลาตุ๋ยเทพ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยโอ้ยแรงแรงแรง ที่ถ้าไม่มีฟอร์สการ์ดนี่น่าจะเจ็บกว่านี้นะ ยำแม่งดิเฮียโอ้ย มาเลยอุ้ยจับของ กดแข็งโอเคสวย เฮียโอ้โหขอบคุณ ขอบคุณมากต้นไม้เฮ้ยอย่าทำอะไรกู อย่าทำอะไรกูโอ้ยซาตามาเอาผมวะโอเครอนะ ยำแม่งดิเฮียมึงกดแข็งไปแล้วมึงจะรอดมั้ง ไวโอต่อนะมาเลย อุ้ยโอ้โหมีดิจิตอลอีกเนาะ อะไรอุ้ยเฮียโอ้โหเพื่อนกูทักมาตอนนี้ไอ้เวนะโอ้โหเมื่อกี้เกือบได้ไวโออีกทีนะแม่งเสือกยิงในพุ่ม เฮ้ยเพื่อนเพื่อนจัดมันเลยรอผมด้วยนะครับ damage หลักมันต้องเป็นพี่อะครับน้องชายเฮ้ย รอดักนะครับผมตอนนี้เราได้คลิปสามทางนะก็เล่นไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เรามีตัวมานะเราก็ค่อยโดดย่ำมันนะครับไม่ต้องรีบเล่นนะช่วงนี้ late game อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผม ต่อให้ได้บ้านสามทางก็เท่านั้นนะ โอกาสแพ้ก็ยังมีอยู่ดีนะครับผมเออจัดไปกอดใกล้เกิดด้วยนะครับพยายาม save ไว้ดีดีที่สุดนะ ยีน่าต้องเคลียร์ wave บนนะแล้วก็มาเติมเลนล่างนะครับผมถึงจะเฟลโอเคให้ตีก่อนได้นะ ตีตีเร็วได้นะ โอ้โหแต่ว่าเป็นลาวิวด้วย ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะ น่าจะได้อยู่มั้ง มาดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ปะ กุหลาบนี่ไอ้เฮียมา ก็มาดิโอเคแตก เออ กดตายเกิดโอเคครับโอ้โหแล้วก็สับตายเกิดมาแต่ตายเกิดยังรี cooldown ไม่เสร็จนะ โอเคเฮ้ยยีน่าสวย โอเคปล่อยกลางไปนะยีน่าอยู่บนด้วยตีบ้านโอเคจบเกมนะครับผม ยีน่าเนี่ยมันสายตุ๋ยของแท้ว่ะเออโอเคครับผมก็ สำหรับเกมนี้เราก็จบไปแล้วกับการเล่น Keera นะครับผม เป็น assassin mage ป่านะ สำหรับการเล่นถ้าเจอแท้งเยอะๆเนี่ยผมก็แนะนำหยิบ Keera มาได้นะครับเพราะว่า Keera เนี่ยค่อนข้างจะแก้ทางพวกตัวเลือดเยอะๆนะครับหนาๆนะครับแท้งอึดๆนะเป็นตัวที่ค่อนข้าง burst แรงเลยนะครับสำหรับ อ่า assassin mage นะเพราะว่าส่วนใหญ่ assassin mage มันจะ burst ไม่ค่อยโหดเท่า Keera นะครับอย่างเพนอย่างซิลอย่างเงี้ย เวลาเจอแบบพวกเจาะเอ้ยพวกกันเวทมามันก็จะเริ่มเล่นยากแล้วนะครับแต่สำหรับ Keera เนี่ยมันก็ยังพอเล่นได้นะไว้ล้วงไว้ฆ่าพวกตัวบางๆไอ้หนาๆนะครับ และยิ่งเจอตัวบางๆเนี่ยถ้า snowball ตาไหนก็เล่นโหดมากเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับการเล่น Keera ผมก็อยากฝากไว้เรื่องนึงก็คือเรื่องของการฟาร์มหา item นะครับ คือ Keera เป็นตัวละครที่ค่อนข้างใช้ item นะถ้า item น้อยเนี่ยไม่ค่อยแรงเลยนะครับอารมณ์แบบเหมือนหน้าคงหน้าคออะไรเงี้ยนะครับแต่ว่ามันอาจจะเล่นยากกว่านิดหน่อยนะเออก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ mage ป่า assassin นะผม Keera ตัวตึงนะครับตัวละลายแท้งเออก็ประมาณนี้ไปละน้องๆ